แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆหลายอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของ หม้ออืม
เพราะฉะนั้นสุโขทัยมันก็ต้องมาเริ่มอย่างเงี้ยมาเริ่มจากที่ว่าคนมาเริ่มทำเปิดแปลงไร่ทำนาก่อน
อืม อืม
พอทำนาก็มีชุมชน
อืม
ชุมชนมันก็จะเริ่มโตแต่มันจะมาพีคสูงสุดในช่วงของอิทธิพลอยุธยา
อืม
ทั้งหมด
อืม
แล้ว สิ่งหนึ่งที่มันจะโยงมาถึงพิชัยได้เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะเพราะมันมาสิ่งแรกที่มันตามมาก่อนก็คือเรื่องเกลือ
อืม อืม อืม
เหล็ก
อืม
เหล็กก็คือสังเกตดูไหมว่าไอ้กองมโหระทึกที่มันไปเจอกันนะมันไปเจออยู่แถวน้ำพีแล้วก็เจออยู่ในฝั่งเขา
อืม อืม
พวกนี้คือเขามาตักหลาน
อืม
ของปู่เจ้าเราจบ
อืมคือกลุ่มคนลาวมาก่อนเลยใช่ไหมถึงว่า
คนลาวที่เก่งชุดนี้ก็คือกลุ่มช่างตีเหล็กในตำนานของพวกนี้หมดมันคือลูกหลานของปู่เจ้าเราจกสายหนึ่งของปู่เจ้าเราจกมามันก็คือขุนบรมอันนี้ตามตำนานก่อนนะ
อืม ครับ
ขุนบรม แล้วส่วนที่มาจากสายขุนบรมคือพวกนี้มันจะเป็นเรื่องราวที่ก่อนประวัติมีหลักฐานและโยงกันต่อมาได้ก็คือหนึ่งในชาติพันธุ์นั้นก็คือ ขุนผาเมืองเหืองปั๊บมันไล่มาปุ๊บเนี่ยมันมาชนกันเดี๋ยวแถวไหนมา นครไทยทองแสนขัน
อืม อืม
นึกออกยัง ทองแสนขัน แล้วก็เข้ามาทุ่งยั้ง
ถ้าทุ่งยั้งอ่ะทุ่งยั้งอ่ะมันจะอยู่แถวนี้ ใช่ไหม
เนี่ ยกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเนี่ยมันมาจากนี้ข้ามจากในลาวเนี่ยข้ามมาจากฝั่งนี้เนี่ยข้ามมา
อืม
บริเวณนี้เทือกเขานี้เนี่ยเทือกเขาแถวนี้
อืม
มาตามแม่น้ำเหืองตามช่องแม่น้ำอ่ะมันมีหุบเขามีช่องแม่น้ำแล้วมา
อืม อืม
แล้วมันมาเริ่มที่มันมาเป็นอาณาจักรสุโขทัยจริงๆเนี่ยมันมาที่ทุ่งยางแต่คนที่พามาเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้มันคือกลุ่ม
อืม
ของพ่อขุนผาเมืองก่อน
อืม
แล้วถามว่าทำไมพ่อขุนผาเมืองต้องมาพ่อขุนผาเมืองปกครองอยู่ที่ลาวจริงในเขตนครไทยเมืองตรงนี้ เพราะตรงแม่น้ำเหืองเนี่ยมันเป็นที่ชุมการค้าระหว่างลาว เอาของส่งมาทางอาณาจักรสุโขทัยโบราณ
อืม
ก่อนมีพ่อขุนรามนะ
อืม
แล้วคนที่คุมอาณาจักรสุโขทัยโบราณนะ ก็คือศรีนาวนำถุน
อืม
ศรีนาวนำถุนเป็นใครศรีนาวนำถุนเป็นพ่อของพ่อขุนผาเมือง
อืม
แล้วมันเกิดเหตุการณ์กบฏกันที่ว่าลบกันกับเขมรอะไรเขมรคือพระนครวัดมันเริ่มล่ม ดูเส้นทางมันยาวมันหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ละโวนครวัด
นอนวัด
นครวัดเริ่มล่มมีปัญหาชัยวรมันเจ็ดเสื่อมแล้ว ทางนี้ก็สั่งให้จัดการ
อืม
ก็โดยใช้พ่อขุนผาเมืองเป็นคนจัดการสาเหตุทำไมต้องเป็นพ่อขุนผาเมืองมาจัดการเพราะพ่อขุนผาเมืองมีเมีย เป็น ลูกหลานของ ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกลุ่มหนึ่ง
อืม
สุดท้ายก็มาตีของสมานลำโพงจัดการภายในเสร็จแล้วตัวแก ที่บอกแกไม่รับตำแหน่งอ่ะเพราะแกต้องลงมาจัดการเรื่องที่นครวัดปราสาทนครวัด
อืม
ในตอน ตำแหน่งกาลมาเตงศรีอินทราทิตเนี่ยมันเป็นตำแหน่ง เจ้าเมืองที่ทางฝั่งทางพระนครคือ เนี่ยเป็นคนกำหนดให้ว่าใครมาคุมหัวเมืองไหนหัวเมืองไหน
อืม
มาคุมดูแลปกครองเพื่อเป็นการค้านะไม่ใช่การสงครามนะ
อืม
เพราะประวัติศาสตร์ของผาเมืองแกจะหายไปช่วงนี้
อืม
เหมือนผีปู่ผีย่าผีเมืองที่เจ้าทุกคนต้องของสุโขทัยทุกคนต้องมาบวงสรวงแกมาเส้นสังเวยแกอะไรแกในเจดีย์ของแก เพราะตำแหน่งไอ้เรื่องนี้มันจะอยู่แถวๆสวรรคโลกกัน
อือฮึ
สีเทพมันก็คือกลุ่มคนไทยจริงๆอ่ะที่มันปนกับมอญจริงๆเราอ่ะสนิทกับมอญมากกว่าเขมรนะ
อืม
ถึงจะสีเทพอ่ะเขาคุมคือมันเป็นเส้นทางการค้าตรงนี้สีเทพ อยู่ภาคกลางเพื่อที่จะจัดการเนี่ย เอาเกลือ
ชุมทางพอดี
เอาของทุกอย่างเนี่ยไปมาจากทางอีสาน
อืม
เพราะว่าเมืองสีเทพเนี่ยมันคุมไปถึงลพบุรีสมัยโบราณเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งเหล็ก ที่มันอยู่ในลพบุรี
อืม
ถ้าไปดูในแผนที่ปัจจุบันเราจะเข้าใจว่าสีเทพจะติดอยู่กับ แถวแถวเขาพงวันนะเขาพังงามเขาอะไรของลพบุรีตรงนั้นเป็นแหล่งทองแดงทองเหลือง
อืม
แหล่งสำริดแหล่งเหล็ก เมืองลพบุรีมีหน้าที่ผลิตเหล็กตีเหล็กว่าไอ้ที่โกอธิบายให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยลาวมันตามมาสองเรื่องคือเรื่องเกลือกับเหล็ก มาที่วิชัยมาที่อุตรดิตถ์ก็คือหนึ่งได้แหล่งเหล็กละ หนึ่งที่ พอไล่ลงมาเนี่ยภาคกลางสุโขทัยเนี่ยมันเริ่มจากพอมาในยุคพ่อขุนผาเมืองมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มาตั้งอาณาจักรสุโขทัยตรงนี้เพราะตรงนี้ข้างบนเนี่ยมันเป็นล้านนาหมดอะนี่คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเหมือนกัน
ใช่
อ่ะ คราวนี้พอมันแบ่งมาปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันก็แยกออกเป็นสองสายสายหนึ่งคือลงมานี้มาอยู่สุพรรณบุรี
อืม
กลุ่มเมืองหลักของคนไทยแท้ๆที่มายุคแรกมันอยู่ที่สุพรรณ
อืม
แล้วมันก็อยู่ไปอยู่มาก็เลยมายึดลพบุรี ลพบุรีก็เป็นส่วนหนึ่งของการปกครอง ของพระนครก็คือนครวัด
อืม
มันคือเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วไม่ใช่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไทยเป็นคนคุมเรื่องอะไรคุมจริงๆจังคนที่มาแรกๆมันก็คืออยู่ในเรื่องของตำนานของความรู้ที่มาเป็นฤาษีก็คือแขกอินเดียพวกมีความรู้พวกพราหมณ์พวกที่เอาศาสนาเข้ามา แต่เขามาเนี่ยเขามาน้อย นึกออกไหมมาต่างที่ต่างถิ่นสุดท้ายมันก็ต้องใช้คนในเมืองคนในพื้นที่เป็นคนจัดการเขาเป็นคนเอาความเจริญทางอินเดียเนี่ยเข้ามา
อืม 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 อืม
ถมทวาอะไรเนี่ยปากทางเข้าพวกเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์กับจีนเยอะหน่อย
อืม
มันมาจากอินเดียเหมือนกันแต่มันเป็นความสัมพันธ์กับจีนเยอะเพราะพวกนี้มันก็จะมีความเจริญที่มันมาทางทะเล
ทางฝั่ง
ตอนเจอขวานหินเจอลูกปัดด้วย
อ๋อ
ใช่
นะอ๋อ
มึงต้อง
ผมลงเฟซไปแล้ว
แผ่นหินสลักมึงพูดให้จบแผ่นหินสลักที่เป็นรูปพระจีนของมึงนะ
อ๋อ ลงเฟซ นานยัง นานนะมั้ง
นานแล้ว
ตรงหัว
อ๋อตามหาไม่เจอ เนี่ย
เดี๋ยว
ตรงหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ส่งให้
ถ้ำตรงหัว
ครับ ในตอนมันอยู่ตรงเนี้ย
ตอนมันเหนือขึ้นไปนิดเดียวแต่ทีนี้คือ
เนี่ย ถ้าแยกของแม่น้ำสาขามันอยู่ตรงนี้แต่ตอนมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ผม แต่ผมมองว่ามันอาจจะ เพื่ออะไรเมืองมันล่มสลายไปในยุคนั้น
อ่าฮะ
ก็เลยพอมาไตหรือสุโขทัยเนี่ยก็ต้องมายกเมืองนี้เพราะมันเป็นชุมทางในยุคหลังอะไรเงี้ย
ใช่มันเป็นชุมค้าแล้วเ
อ๋อ
เออ
พราะชุมค้ามันเมืองท่าแล้วมันใหญ่
อืม อืม
ใช่ตอนกับน้ำพริกก็เป็นเมืองเก่า
ใช่
ใช่
อืมตอนกับน้ำพีเนี่ยนะใช่
ใช่ เพราะว่าไอ้ชัยภูมิมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยนะเขาก็คงมาตั้ง
อืมอืม
แต่
เมืองในยุคหลังที่นี่
สา เหตุหลักที่เขาทำไมต้องมาสร้างตรงเมืองพิชัยกันเป็นตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มละภาคกลางอะ
อืม
ที่มันโตอยุธยาเพราะคนมันเยอะพอคนเยอะมันต้องใช้ที่นาไง
อืม อืมอืมอืม
มันต้องผลิตอาหารมันก็เลยมาอยู่ในที่
อืม
เพราะว่าถ้าออกฝั่งนี้มันไปเจอเมืองโบราณตรงศรีนครอีกเมืองหนึ่ง
ลุ่ม ศรีนครก็มีเมืองเก่า
แล้วมันก็เข้าไปสวรรคโลกได้เลย
อื
เป็นเส้นทาง
ม
ก็
เชื่อม
เส้นทางเส้นนั้นนะคือเชื่อมกันตรงทุ่งยางสุด
อืม
แล้วไปดูเจดีย์ทุ่งยั้งจริงอ่ะไปดูจริงอ่ะมันก็ไม่ใช่เจดีย์แบบสุโขทัย
อืม
ดูทรงปัจจุบันมันคือกึ่งลาวไหมคล้ายๆกับพระธาตุศรีสองลักษณ์เนี่ย
อื
ประมาณนั้น
มันคือถ้า
ม
ด่านโบราณก็คือทางล้านนาลาวอะไรมันจะต้องเข้าช่องเขาตรงนี้
มันต้องมาไหลลงมาลงที่นั่น
อืม มันมีอ๋อใช่ช่องเขา
ใช่
พรุ่งนี้มาตามช่องเขาแล้วชาติพันธุ์
ช่องเขาทางลับแลมาอยู่ตรงนี้
อะไรนะปาง
ไทยลาวอ่ะมันเดินตามช่องเขา
นี่นี่นี่ช่องเขานี้
อ้อ เดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรปางอ้อปางอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ลงมาช่องนั้น สามารถล่องตามแม่น้ำมาเข้าทางเมืองพิชัยนี่แหละฮะที่จะออกไปขายทางลาวทางอะไรพวกนี้
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ที่โกอธิบายให้ฟังมันตามบ่อเกลือเพราะบ่อเกลือมันมีบ่อเกลือแบบเหมือนน่านเนี่ยมันมีหนึ่งอยู่แถววัดโบสถ์พรหมพิรามที่หนึ่ง
ได้ เรือ อยู่ในที่นั้น
อืม
มันอยู่ในที่นั้น
แต่ที่ผมยังหาเอกสารเชื่อมโยงไม่ได้ว่าแหล่งผลิตที่วัดโบสถ์พอมาถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดผมยืนยันว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดเพราะว่า
อืม
วัดโบสถ์มีบ่อเกลืออยู่นี่
มันทำเป็นเนินเป็นสิบสิบเนินนะ
อืม
แล้วที่นั่นน่ะคือมันมีอย่างน้อยอ่ะเวลาไปขุดค้นกันนะอยู่ที่นั่นอ่ะ
อืม อืม
แถวแถววัดโบสถ์เนี่ย มันมีที่ถลุงเหล็ก
อืม
อื
มีแ
มีด้วยมีด้วย
ม
ต่ว่าคนเห็นที่ถลุงเหล็กแล้วมันไม่แบบพ่อค้าคนกลางซื้อเครื่องสำริดผ่านจากอาณาจักรมอญ โดยเครื่องเหล็กเครื่องทองแดงไอ้พวกเนี้ยมาจากเปอร์เซียด้วยตอนหลังๆเนี่ยมันมาอย่างเงี้ย
อืม อื ม
มันก็หาในพื้นที่แต่พวกแขกอะไรมันจะมาหาพวกนี้จากเรามากที่ฝั่งจีนแต่ทำไมสองอย่างเนี่ยมันมารวมกันแล้วทำไมมันขาดขาดหายเพราะว่า
อืม อืม อืม
เวลามันมาตามลม
อืม
หน้าลมที่มันมาแขกมันมามันก็จะมาอยู่พอมาถึงเนี่ยสุดทางแล้วมันมาหาของเอาทรัพยากรในพื้นที่เนี้ย มันก็จะอยู่ประมาณ3 เดือน
อืม
ไอ้6 เดือนไม่ใช่3 เดือนตั้งแต่เดินทางมาแล้วอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ย6 เดือน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันต้องเริ่มกลับ
อืม
เพราะลมมันมา มันก็ต้องเริ่มกลับมันต้องใช้ลม
อืม อืม
ระหว่าง6 เดือนที่มันกลับเจ๊กก็เริ่มมา
อืม
เข้าใจไหม
ตามลม
ตามลมพอจีนมาอยู่เนี่ยมันก็อยู่ได้แค่6 เดือน แล้วถึงเวลาจีนก็ต้องเริ่มกลับ
อืม
มา
ตามลมนี่คือเรือใช่ไหม
ลมเรือลมการค้า
เรือ
ลมการค้า
แล้วตัวเนี้ยลมตัวเนี้ยมันไม่ใช่คนที่คิดแบบกัน
อ๋อพอถึงหน้ามรสุมก็ตามใบเรือมา
อย่าง อย่างสมมติว่า อย่างสมมติว่าหน้าเนี้ยลมทะเลทางฝั่งตะวันออกมันเริ่มมาแล้วจีนก็จะเริ่มมาช่วง
อ่า
จีนจะ
นี้
อ่า
มาแขกจะกลับ
อ่า อ่าอ๋อจีนมา
อะไรประมาณนั้น
เขาถึงเรียกพอตอนเป็นสำนวนไทยโบราณก็เหมือนตลกเลยเรียกว่าแขกไปใครมาเนี่ยแหละ
แขกกลับ อ๋อ
ว่าแขกไปแล้วใครจะมา
อืม โตเป็นชุมชนอะไรมาก่อนเนี่ยก็คือฝั่งแม่น้ำทางด้านนี้
ใช่ครับ
กับเส้นทางการเดินทางตั้งแต่ช่วงพันปี2,000 ปีเนี่ยนะ
อืม
ช่วงนี้ สำหรับช่วงสุโขทัยอยุธยาเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกแล้ว
อืม
ตั้งแต่ทำกำแพงเมืองมาเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ เพราะจริงๆมันกลับกลายเป็นว่าไอ้คำว่าเมืองพิชัยสมัยก่อนเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงธงเสงขันอะไรพวกนี้ไง
อืม อ๋อ
เพราะมันไม่ได้มีอาณาเขตเหมือนปัจจุบันนี่ไง
ใช่ใช่
คืออย่างบอกว่ามาเอาเหล็กเมืองพิชัยก็คือแบบว่าที่รู้กันก็คือ แหล่งน้ำพี
อ๋อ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 
อะไรประมาณนี้แหล่งเกลือก็ต้องวิ่งไปเอานู่นไอ้พวกแหล่งแล้วมันจะมีดีบุกแร่อะไรพวกนี้อยู่ที่พิชัย
อืม เมืองพิชัยก็คือทั้งหมดนี่แหละก็คือทองแสงขัน
ใช่ ใช่
คืออะไรนี่แหละ
ส่วนพอมันธรรมชาติละ
อืม
มันเรื่องเกี่ยวกับหาของข้างนอก
อืม
ของป่าทั้งหมดก็จะมารวมกันที่นี่
อืม
แล้วของป่าคนที่หาดีที่สุดก็คือไก่มันก็ต้องมาจากลาว
อืม
นึกออกใช่ไหมภูมิภาคเนี้ยของบางอย่าง
แหล่งทรัพยากร
ลัก ไม้เฟืองไอ้ไม้ฝาง
ไม้สักไม้
อืม
ไม้ฝางที่นี่มีอำเภอฝางที่นี่มีฝางเยอะ
อืมอืม
ทำไมพิชัยเจริญมัน มีฝางด้วยคำว่าฝางคืออะไร
อืม อืม
ไม้ชนิดหนึ่งเขาไปย้อมสีเป็นสินค้าที่ส่งออกเพราะจีนต้องใช้เอาไปย้อมสีแดง
อืม เป็นสิ อืม ไหมกับผ้าฝางไหม
เกี่ยว
เกี่ยว
ก็พระฝางเป็นคน
อืม
ฝางเนี่ยคือกลุ่มลาวทั้งนั้นเลย
อืม
มาแต่โบราณแล้ว
อืมอืม
กบฏฝาง
อันนี้ลบภาพเก่านะคือคำว่าเมืองพิชัยนี่คือเป็นเมืองหลวงอีกอันหนึ่งของพิโลกแต่ว่าคือรวมบางโพท่าอิฐพวกนี้ไปด้วย
อืม อืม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  อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คือเมืองบริวารของพิชัยทั้งนั้นเลย
โอเคโอเค
อืม
ถ้าในยุคนี้ตั้งแต่
คือ
ร5ขึ้นไปว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่ถ้าเป็นยุคนี้มันต้องอยู่ร 5แล้วร5มันคำว่ารวมเป็นประเทศแต่ถ้า
ก็เป็น ชุมทาง
อืม
สมัยก่อนไม่ใช่
อืม
สมัยก่อนเนี่ยพิชัยก็คือเมืองพิชัยมึงดูแลปกครองกันเอง
อืม
มึงจะตีออกอาณาเขตแค่ไหนก็ได้แต่คนเจ้าของของพิชัยทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับอยุธยาขึ้นอยู่กับสุโขทัย
อืม
อยู่ที่ว่าใครเป็นใหญ่ตอนนั้นหรือพิษณุโลกเป็นใหญ่ก็
อืม
เมือง
ขึ้นกับ
อืม
พิโลกขึ้นกับเมืองพิโลก
พิษณุโลก
อืมอืมอืม
แต่เมืองนี้ก็มีสัมพันธ์กับทางซ้ายนี่ก็คือ
อืม สุโขทัย
สวรรคโลกเพราะมัน
สวน ใช่ใช่สวน
สวรรคโลก
มีทางเดิน
เขา
ใช่
โบราณเอ้ยทางเดินโบราณมาฝั่งนี้
อ่า อ่าไปหอรบไปทุ่งเสลี่ยมหอรบอะไรพวกเนี้ยเนาะ
มาฝั่งนั้น เพราะแถบเนี้ย
ไปเถิน
ไอ้หนังสือ บุตรดำอะนะที่ไปเจอที่พี่โดเขาเรียกเอ๊ะบุตรดำหรือบ้านเราเขาเรียกอะไรหนังสือดำสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
หนังสือสมุดข่อยดำอ่ะ
มันก็จะมีให้พระยาพิชัยเนี่ยไปตามพระยาสวรรคโลกเอาช้างเอาอะไรพวกเนี้ยครับประมาณเนี้ย
เพราะว่าตัวเนี้ยพอแต่ถ้าตอนอยุธยาพีคสุดอ่ะเมืองพิชัยเป็นสามารถเป็นศูนย์กลาง
อืม
เป็นชุมทางดี
คุม คุม เมืองเมืองประเทศตลาดหรือว่าไอ้พวกหัวเมืองทั้งหลายอ่ะ
อืมอืม
ตอนที่ อยุธยาเจริญนะ
อืมฮึ
คุมตอนก่อนที่อยุธยาจะครองพิโลกได้แล้วว่าเพราะเมืองพิชัยเนี่ยมันต่อเนื่องจากว่าสมัยก่อนมันเป็นส่วนหนึ่งของพิโลก
อืมฮึ
พิโลกคุมพอเจ้าพิโลก หลังจากเสียกรุงครั้งแรกอะปกครองอยุธยายุค
อืม คุมอย่างเงี้ยนะ
มันหลังปี2437
อืม
หลังจากเราแยกเป็นมณฑลเนี่ยคือมันถึงจะมีการแยกว่าเขตนั้นของอุตรดิตถ์
เป็นอาณาเขต
ใช่
ของ
ใช่
เขตนั้นเป็นของ
เขตนี่อะไรแค่นั้น
อือฮึ
ใคร
เองเมื่อก่อนนี่คือ
อ่า
เหนือสุดก็คือลับแลอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
ฝั่งนี้ ริมสุดก็คือเมือง อะไรนะตรงศรีนครเดี๋ยวนะผมนึกชื่อเมืองอ่ะ ตำบลเลยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ ตรงบริเวณเนี้ยก็คือสุด
ศรีภิรมย์เหรอ
ไม่ใช่
เมืองขุนจันทร์
เพราะไอ้เมืองขุนกันเนี่ยมันเป็นแหล่งผลิตเหล็กอีกที่หนึงนะ
อืม
อันนี้
อืม
ก็คือ
อันนี้ก็กรมสรรพาวุธ
เมืองอะไรนะเมือง
ผลิตอาวุธละ
นาอินนายางเนี่ยเห็นไหม
เออนาอินนายางมัน
นาอิน
นะ
อยู่ตรงเนี้ยตรงขุนกันเนี่ย
นายาง แต่ถ้าคำว่ามีอินมียางส่วนใหญ่ มันจะต้อง สัมพันธ์กับคนที่มันเป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อหรือคนทางเหนือ
อืมเพราะว่า
เพราะ
เพราะว่า
ว่าอย่างนี้ความเชื่อถ้าคนไหนที่มันมาจาก พระนครหรือนครวัดความเชื่อส่วนใหญ่เขาว่ามาจากพระนารายณ์
อืม
ก็คือ ความเชื่อของทางด้านเนี้ยคืออย่างถ้าเขตตัวเนี้ยที่ขึ้นไปแล้วเมืองที่มันมาชนกันครั้งสุดท้ายอ่ะ เจ้าที่ไปอยู่อ่ะคือลับแล
อู่ทองเหรอครับโกกาด
เขาโครงเดิมน่าจะเป็นอู่
อืม เพราะว่ามีการซ่อมปากซ่อม
แต่ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ใช่ลักษณะนี้นะ แต่นี้ดูเขาโครงเดิมคือศิลปะแบบอู่ทองหน้านม
อืม อืมอู่ทองหน้าหนุ่ม
แล้วมันลงมาไต่ อยู่ในช่วงอยุธยาไปปลายแล้วย้อน
อยุธยาปลายเหรอครับแต่หน้าบันแบบนี้อยุธยาปลายเหรอครับ
ไม่มัน ดูจากทรงโบสถ์แล้ว น่าจะไม่ใช่อยู่นะเก่ากว่านี้ไอ้อยู่ในช่วงมีองค์ใหญ่แล้วก็มีองค์เล็ก พอพี่เคยมาดูแล้วมันมีฐานไอ้เข่าตรงองค์เป็นสำริดอะอยู่ด้านหลัง
อืม อืม นี่เหมือนเสาที่
ใช่ที่เหมือนที่พิชัยอะ
ใช่เหมือนตรง ไอ้จอมปราสาทอะ จอมปราสาท ไอ้ที่เขายังไม่ได้ขุดอะนะที่เป็นคูน้ำอะเหมือนกันเลย
ที่คนตายไง
ไต สมัยพระบรมไตรนะ มีตาอิฐ เหมือนที่เมืองพิชัยอ่ะ
แต่ทรงอ่ะฐานรากฐานเดิมอาจจะเป็นแบบอยุธยา
อืม
แล้วก็ ไอ้บัวเนี่ยมันจะไม่เป็นกลมอย่างนี้ละ
อือฮึ
มันจะเป็นบัวไอ้มันจะไม่ทรงกลมเนี้ยเป็นเหลี่ยมๆแล้วขึ้นไปเป็นกลมข้างบน
อันนี้มันเก็บอิฐรุ่นแรกมาสร้างหรือเปล่า
ก็มีการซ่อมบำรุง
มันถึงมีตาอิฐยุคเก่า
บางคนเขาก็ไม่ได้แปลงอะไรมากแต่ว่าซ่อมบำรุงขึ้นมาใหม่
อืม
ในแต่ละยุคก็สูงขึ้นไปข้างบน
อืม
แต่ถ้ามันเป็นลังกายุคหลัง พระบรมไตรมา ไอ้ช่วงพระบรมไตรแล้วเนี่ยหรือว่าหลังพญาลิไทยไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าลาดบูรณะ พี่เข้าใจว่าข้างล่างเนี่ยมันก็ต้องเป็นฐานเดินแล้วก็เวียนรอบได้แบบลังกาคือถ้าทำเจดีย์ปุ๊บมันจะมีฐานเรียนรอบทักษิณาวัตร
อืม
ฐานใหญ่ๆ ยาวประมาณอย่างนี้เลย
อ
รอืบเนี่ย
ม
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเสาอีกทีมันเหมือนเป็นนี่นะ คือมีเจดีย์เงี้ยแล้วก็
อ่าขึ้นเขียวหมดแล้ว โอ้มารอบนี้ <laughs> หญ้าสูงเร็วมากเลยอะ
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วลูก ยังปั่นจักรยานมากันอยู่เลยอะ รวดเร็วรวดเร็ว นี่ครับโหหญ้าเต็มเลย
พระปรางพระปราง ก็มีกลิ่นมะเฟืองอยู่นะ
โอ้ก็ยังดีกว่าตอนที่ ผมมาครั้งแรกๆ
โอ้เขาขุดกันทั้งแบบ
ดีๆ
ใช่
เขาไม่เห็นค่ามันหรอก
ไม่เห็นค่าเลยอะ
มีแต่เราด้วยแหละ
เนี่ยอ๋อนี่เป็นเทวดาใช่ไหม
เป็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ
ยักษ์ อืม
นี่ก็เหมือนไอ้นี่ยังไงก็สุโขทัยแน่ไม่ใช่ยาไม่ทำอย่างเงี้ย ตรงนี้ทำเสร็จแล้วก็ปูนปั้นนี่ยักษ์ถือกระบอง
อืม อืม อืม
เพราะฐานยังไงมันดูมันก็จะทรงแบบ ตรงนี้ใช้เทคนิคแบบ ต่อมาจากขอมอะแต่ใช้เป็นระบบของศิลาแลง
อืม อืม โอ้
ตัวนี้น่าจะประกอบดีๆไหม
ใช่
เจาะใส่ฐานประกอบให้มันเรียบร้อยแล้วก็
เป็นตัวเลยนะ เหมือนมีเสียงด้วยนะสงสัยใครเอาไปแล้ว
ถ้ามีเสียนได้
เนี่ยครับช่วงเนี้ยเยอะแยะเลยเนี่ย
เนี่ย
เต็มหมดเลย
ตัวเนี้ย
อย่างว่านะแต่กรมศิลป์มันอย่างว่ามันเราก็ไม่รู้ว่าไง
มันไม่เอา
อืม
คือมันจะเอาไปแต่ที่มัน
จริงๆอันนี้เยอะนี่หมา
หมาก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะถ้าอย่างเงี้ย
โตแล้วแบบ
เต็มเลยนะ
ไม่เนี่ยแล้วก็
อืมแล้วก็มีตาอิฐ
จะอยู่ข้างศาสนสถานใหญ่
นี่นะ ไปคุยกับไอ้นั้นเขาดีๆแล้วก็เอามาซ่อมนะตัวนั้นนะ
อืม อืม มาตั้งนี่
ตั้งบนตัวนี้
พอนี้เป็นเหมือนโถงอ่ะอันนี้เหมือนโถงเนาะโถง
โบราณเลย อืม
แล้วก็มีเสาตั้งเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
แต่ว่าที่นู่นพิเศษอย่างหนึ่งมันจะมี ก็มีอักษรฝักขาม
ฝัก
อืม
เขียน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 
ขาเมื่อไอ้พวกนี้ประเพณีทางเหนือ
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่เจอที่น่านเขียนไม่กระทั่งคำด่ากันนะ
อืม
มันเป็นที่อยู่ในช่างคนไหนทำกันยังไงที่ไหน แต่ถ้าภาคกลางไม่ค่อยเจอหรอก
อืมตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ กำลังจะถูกคลุมอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวนะผมเจอรูปอันหนึ่งเขาบอกเป็นภาพเมืองสรรบุรี
ตั้งมันหน่อย
อืม
ไม่งั้นก็ปล่อยไว้งี้
อ๋อเจอฐานขานี่
เจาะเหล็กนี่ไงก็ขายอยู่นี่ไงเจาะขาตัวใส่
เออ อ๋อ
หัวพี่ไม่แน่ใจ
อ๋อ
ถ้ามีหัวด้วยก็เจาะใส่ได้
ตอนนั้นผมมาวางไว้แถวข้างๆอะไรเนี่ยหัว
เนี่ย
น่าจะอยู่แถวเนี้ยมั้งไม่มีใครกล้าเอาไปแล้ว
ผมก็ไม่แน่นะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นย่อมุมของพระปรางมั้ง
ก็ไม่แน่อีกนะ เนี่ยเดี๋ยวก็โดนต้นไม้คลุมกันอีก
งั้นนะเอาตัวนี้มาตั้งเขา
ผมเห็นแล้วแบบ
แล้วเขามาดูยังอ่ะ กรมศิลป์นะ
ก็ มาดูแล้ว
น่าจะมีข้อมูลแล้วนะ
อืม
แต่ว่า
ลองงบ
ไม่พร้อมที่จะขุดทำอะไร
พร้อม
ไม่มีงบจังหวัดเขามีงบให้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ก็ไม่เอาเออก็
ต้องผ่านชั้นคนเดียว <laughs> อะไรประมาณนี้
เออก็เลือกแม่นาคเหรอ
ไม่ใช่มองไม่นาคมองไม่นาคไม่มีหู
อ๋อหม้อดินเผาที่หม้อยาหม้อยา
มอยาอีเลิงอ่ะมออีเลิงมีหูจับ
เออหม้อยาหม้อยา
แล้วคนภาคกลางเรียกอะไร
ก็มอ นี่ต้องรอการพิสูจน์อย่างเดียวเรื่องมันพังลงมาตรงเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องอะไรวะ
อืม
เรื่องเกลือ
เราก็ได้ความรู้ใหม่ๆหลายอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของ หม้อนะครับ แล้วก็แหล่งเผาหม้อ ซึ่งเป็น หลายอย่างที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ แต่เป็นว่า เมืองพิชัยเนี่ยคือแบบ ยิ่งสืบค้นยิ่งน่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการรบหรือว่า ชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายของเมืองเมืองนี้ครับ เมืองพิชัย